สวัสดีค่ะ ทักทายกับนวดหน้าดีดเส้น by ครูณัชชานะคะ ก็เข้ามาสวัสดีนะคะ หลังปีใหม่ไทยนะคะ ก็ส่งความสุขถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ เล่นน้ำสงกรานต์สนุกเฮฮาปาร์ตี้นะคะ พัทยานะคะตั้งแต่วันที่ 12 นะคะ คิดว่ายาวไปถึงวันไหลพัทยานะคะ วันที่ 19 ก็ทุกคนมีความสุขแล้วก็ happy นะคะ ก็คงจะอัดอั้นกันมานานนะคะ ก็ รู้สึกว่า ประเทศไทยของเรานะคะ กลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ ก็วันนี้ครูณัชชานะคะ เข้ามาอัปเดตนะคะ เข้ามาอัปเดตงานนวดหน้าดีดเส้นอบรมวันที่ 1-3 พฤษภายังเปิดรับสมัครต่อเนื่องและก็เป็นไฟล์สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ สมัครเข้ามานะคะ สมัครเข้ามารับอีก 10 ท่านนะคะ 10 ท่าน เจอกันระเบิดความมันและความรวยแบบไม่มีขีดจำกัดในวันที่ 1 พฤษภาเจอกันค่ะ สวัสดี